สบายดีสบายดีผมเป็นพี่น้อง มื้อนี้บ่าว Athit พามาทงไห้ทุ่งนา มาหาโลกามื้อนี้เป็นมื้อแรกของปีที่ได้โลกามื้อนี้ ใกล้สิได้ดำนาเลยทุกคนเลยหลังจากที่ฝนตกมา เมื่อวานมื้อซืนนี่ มื้อนี้ก็สิโลกามื้ออื่นก็สิได้ดำ นะตะกาเฮาก็มีอยู่สองตา ตานี่ก็ตาใหญ่แน่ ทั้งลุ่มนี่ก็มี นี่ทั้งลุ่มก็ตาหนึ่งอีก เขียวสะอุ่มเลย แต่น้ำบ่มีได้น้ำบ่มี ลุงเพิ่นกำลังเอาจักลงมาจูบน้ำ มานำกันสี่คนตอนนี้ น้องกีตากะนอนอยู่เป้นี่แหละไปใช้บ่ได้ เอาโทรศัพท์ยั่วไว้จังมัดแล้วนี่ฮะ ฮะก็มัดเดียวนี่ฮะ โอ้ลกสาเนาะเจ้าเนาะ แม่เราได้จังมัดเลย สองสี่ เจ็ดมัดเลย ลกไหวขนาด เรียบร้อยแล้วนะทุกคน จักที่เขาใส่ก็สิเป็นจักประเภทนี้สเปคจักตามเลยเด้อ จักที่ใส่ดูดวิดีโอนี่หัน เป็นจักจีนซื้อ สี่พันห้าร้อย บาท ซื้ออยู่ห้างจีนเลยอยู่บ้านเฮา มีขาย จักเอ็ดซัง มองคอโต นี่ ใส่กำลังตีซ้ำนั่นเองจักบ่ได้เร่งแห้ง น้ำก็ขึ้นแล้วซ้ำนี่ จักเอ็ดสั่งนี่แห้งได้ นี่ จักเอ็ดสั่งก็ใส่น้ำมันรถจักร น้ำมันรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละ ใส่คือกัน น้ำก็แห้งเติบอยู่กำลังตีขึ้นมาก็ได้ พอได้มีน้ำมีในในตะกร้าพอได้ ลกแล้วก็พอได้แช่กาไว้เลย เพราะว่าตะกร้าเฮาบ่มีน้ำเด้ ผ่านไปสามสิบกว่านาที ในจักวันแล้วเนี่ยฮะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหกแปดสามสองสี่สหกสแปดสามสิบสามสิบสองสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดโอ้สมควรสมควร สามคนลก ไปสิไปหมอดนำไว้ก่อนบัดนี้ นำห้องก็ได้ร้ายเลย ใส่ได้คุ้มค่าได้จากจีนเลยปีที่เป็นปีที่สามเลย ใส่มากก็ได้ซื้อ สี่พันห้าร้อย บาท แถมซ้ายหนึ่งเซน แล้วก็แถมซ้ายดูดหนึ่งอันซ้ายส่งหนึ่งอัน หนึ่งเซนอย่างละเซน ก็คุ้มค่าอยู่ เดี๋ยวนี้มันก็ลงอยู่นะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณอยู่ สามพัน กว่าๆนี่ก็มีเลย ว่าเรื่องจักรดูดน้ำ จะมัดเลยไหมบ้าน
ร้อยหนึ่ง
ร้อยมัดอ่ะร้อยหนึ่งหรือว่าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เรียบร้อยเลย ได้หนึ่งร้อยมัดเลยตอนนี้ก็ใกล้สิเที่ยงเลย สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที ซ้ำเที่ยงเลยนะ ได้หลายเติบ เสียงนกกระปูดห้องทุกคน นกกระปูดห้องอยู่ เดี๋ยวบ่าวอาทิตย์สิไปจอบเบิ่งนกกระปูดก่อน บัดนี้สิให้แม่บ้านกับลูกชายขึ้นไปก่อน ขึ้นเมื่อเฮือนเมื่อเที่ยงก่อน บ่าวอาทิตย์สิไปจอบยิงนกก่อนจักบาท ไปลูกขึ้นลูก ตอนนี้บ่าวอาทิตย์กำลังต่ออยู่ ใส่เสียงพังพรต่อ แต่เขาจะต่อ นกกระปูดแต่ใส่เสียงพังพรแบบว่าเสียงพังพรคล้ายๆกับเสียงลูกนกกระปูดนะ ตามสูตรก็จะว่า นกกระปูดมันจะคิดว่าเสียงลูกมันนะ เสียงพังพร เสียงคือกันกับลูกนกกระปูด ก็เลยลองเบิ่ง แต่ยังบ่เคย ลองจะเทื่อดอก มาลุ้นกันว่ามันสิเข้าหรือบ่นกกระปูดสิได้เข้าสิได้ยิงหรือบ่มื้อนี้ มาเบิ่งดู มาลุ้นกันดู ถืออยู่บ่คือจะว่าเหนื่อยลงยาน เรียบร้อยอยู่บ่ โอ้ยเรียบร้อยเด้ทุกคน ตามขาดเลย มาปิดเสียงก่อน ฮะปิดเสียงก่อน ป้าโถตามขาดเลยมื้อนี้ นัดเดียวจอด ป้าโถบ่าวติดกับแม่ปานนี้บ่ เรียบร้อยจักถึกใส่ โอ้ถึก ถึกนี้เลย ทั้งขางนี้เลย นี่ดิ นั่งข้าวเดียวหนึ่ง โอ้เขาไหวเนาะยามนี่เนาะ โอ้ยเรียบร้อยเลย นกกระปูด พี่อุลุนอยู่นี่ ก้มอุลูดอยู่ มื่อนี้ก็ถือว่ามาเลยได้ได้ไปได้ตัวหนึ่ง ว้าย ยันบ่ถือจ้อยจ้อยยันบ่ได้จ้อยจ้อยเพอมันติดคือหยอกหยอกหยอกไปหยอกมาเด้ เดี๋ยวนี้เร่งบ่เฮิงยิงเลย โอ้ เรียบร้อย เดี๋ยวมาพังไม่บ้านแล้ว เสียงนกเขา เสียงนกเขาอีกตัวบ่ เอากระสุนมาซองลูกมาดิ ลองต่อนกเขาเบิ่งอีกก่อนบ่เนาะ โอ้ยนั่งบ่ทันละฮอด พอหานาทีซ้ำพอสามนาทีซ้ำนะ ประมาณ เกือบเกือบสามนาทีบินมาเลยตื้อมาเลยหลังจากที่บ่าวอาทิตย์เว้าแล้วปุ๊บวางกล้องลง บ่พอสิบวิบินปื้อมาเลย โอ้ แล้วดูนี่ต่อเขาเนาะ เรียบร้อยเลย ไป นี่บ่าวอาทิตย์นั่งหลีอยู่นี่ อยู่หลุมนี่ อยู่หลุมเงือพีนนี่ อยู่เงาไม้นี่ บินปื้อมาเลย อันนี้กับโบไก่ บินมาจับนี่ไก่ๆต่ำๆหนึ่ง นำไปแล้วแปะเลยแล้วเรียบร้อยอ่า อ่าหลอกขาบงู งูอีช่างอันนี้ งูสิงบ่ คือสิแม่นหลอกขาบงูสิงนั่น เสียงนกเขาขันทุกคน นกเขาขันอยู่บ่ ลองเบิ่งอีกบ่ ลองเบิ่งก่อนเนาะ บางทีฟุก <laughs> โอ้ ตอนนกเขากับบัวเขา บัวเขามาไกลเลยสงสัยโทรศัพท์เฮาเสียงมันคอยโพด เฮาต้องใส่ลำโพงต่อมันจังสิเขา สรุปแล้วว่า ได้ นกตัวเดียว นกกระปูดตัวเดียว มาหนึ่งมันนี่ เมื่อ เมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิลงมาลกกาอีก นะอย่ามันสวยอย่ามันแบบว่า เอ่อ อย่ามันค่ำก่อนสามสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยกินข้าวเลยสิลงมาลกกาอีกเด้ โอเค ปรุงเลยเนาะ แซ่บแล้ว เฮ็ดยังนี่ฮะ
ตำปีตำเป็นปี
ตำเป็นปีเลย โอ้แนวใดก็ตำเป็นปีนี่
ตำปีตำหัวปี
ใช้ปี
นี่สิ
โอ้ จะเสียปีกล้วยนี่มาตำ อ่า ตำก็คือตำมะฮุงนี่บ่
คล้ายๆกันนั่นแหละ
คล้ายๆกันเนาะ หัวผักเทียมมันใส่อยู่บ่
รอ
บ่โอ้บ่ได้ใส่ผักเทียม
แต่จะสูง
เออเอาแต่ส้มใส่มาตัดกับปีนี้
แม่นแม่นแม่น
อืม แนวนี้ก็ได้เนาะเอาหยังเลย
บวงเยอะ
เอาบง
บวงแน่
มีบงก็ได้ บงข่อยมีอยู่ โอ้เอาใส่หลายไปเสียบหลายนะเอาใส่น้อยไปเสียบน้อยได้ป๊อใส่เกลือบวงเสียบหลายแล้วแบบ
เกินไปว่ะ
<laughs> เอาเครื่องบวงเนาะ อืม อีหยังนะ
น้ำตาลหน่อยนึง
ด้านกระใส่ อืม
ขาดบ่ได้
คือ
ปลาแดก
โอ้
ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้า มะนาว
มักนาวส้มในบ่มักนาว
เนี่ย ถ้าบ่มีมะขาม
โอ้ ธรรมดามะขามบ่ใส่
เสีย
โอ้ เอาไปบนมัดไปยังเลยเอาไปบนมัดค่ะ
ยายเอาหมัดมาได้ ยายเอามา
โอ้แม่ใหญ่แล้วเห็นหยัง
เอายาย
อืมเอาตอกมาให้แม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เห็นหยังลูก
ยาย
พอละ
เรา
อืม
เอาตัวนี้แหละ
โอ้แล้วสิห่อข้าวต้มบ่
นะ
โอ้แม่ใหญ่สิห่อข้าวต้ม โอ้ ลูกชายก็สิห่อบ่ เฮ็ดเป็นบ่
โบยเป็น
บ่เฮ็ดเป็น
เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้ในก่อนพอ
ใส่เลยเนาะ
จ้า
เจ้าเซ่ไว้เฮิงแล้วปีนี่ครับ เซ่นำ
กับบ่แห้งนะ
เอาเซ่เฮิงก็ได้บ่หรือว่าเฮา
เดี๋ยวแต่
เฮาบ่เซ่ก็ได้บ่
จะบ่ใส่ก็ได้เอาหลังน้ำซื่อๆใส่น้ำเกลือมันถึงนะ
อืม
จังบ่แล
อืม
ประมาณนี้
เป็นอะไรสะโอเคบ่ ยังบ่สมอยู่บ่ดิ โอ้ ดิไปเด้บ่พื้นเด้
จ้าง
ย่างบ่ย่างก็เอา
ใส่อีก
ปลาร้า หนึ่งหัว
หนึ่งหัวปี
หนึ่งหัวปี ในโคกหนึ่งพอดีถ้วยหนึ่งพอดีครับ
อืม
ลูกเฮ็ดหยัง
เอาเก็บออกกันแม่ใหญ่ใหญ่
เก็บหยังออก
เก็บนี่
แม่เราห่อข้าวต้ม
โอ้
เออนี่เด้เนาะโอ้ห่อแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่ว่า นี่ว่านี่ว่าเอาบ่นี่
ลูกเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นอ่ะ
นั่นนี่มีซองงี้ สองกีบ
ตรงนี้ เอามาเบียร์นั่นนี่
มัดหนึ่งมีสองกีบโคมหนึ่งมีสองกีบ
ป้าป้าเรา
เอาสามกีบก็ได้บ่แม่
บ่ได้ ได้นะบ่ได้
มันหนักมันน่านสุกบ่มันใหญ่บ่
บ่ได้
เออ เออมาทุกคนมากินข้าวนำกันอันนี้เป็นขัวนก ฝีมือบ่าวอาทิตย์อันนี้เป็นตำปีฝีมือแม่บ้านอันนี้ฮะ เป็นจังได
แซ่บ
แซ่บมันบ่เอากินกิน ยามกินข้าวให้เมียแพงกินก่อนก็ได้
เอากินก่อนก็ได้เอา
ให้มันเหลือกันแต่ตอน พวกนั้นจะคอยกิน
เอากินเองซะนะ
เออเอา นกกดหรือว่านกกระปูด อาจจะมีเสียงรบกวนเนาะเพราะว่า เพื่อนเฮาไก่ หนทางใหญ่ หนทางเลขที่สิบสามไต่ ว่าจึงหนึ่งว่า ถนนเลขที่สิบสามไต่ มันเป็นจะได้นกค่ะ
แซ่บอยู่ได้ มาเนาะจ้ะเนี่ย
มานะ ข่อยเป็น คนใหม่ได้เดี๋ยว ถ้าว่าเห็นถ้าว่าได้ยิงเลยถือว่า บ่ให้พลาด ว้าอีกันไหน แม่บ้านจะซึ้งแล้วเต๋อเพราะว่า
เพราะว่าข้อยไปกับเพิ่นแหละ
หืม
บ่ค่อยได้กินปานใด
ผมบ่เคยได้กินหยังเลย บ่
บ่ประมาณแต่ป้า
อืมหาขึ้นบ่ คอยต้องบ่ให้เจ้าหิวแล้วนะ
อืม หลังๆมาข้อยก็เลยบ่ไปนำ
อืม แนวไหน อ่ะ อ่ะกินข้าวนำกันทุกคน คอยไปนั่งอยู่หันคอยถือถูกไปนั่งสองดอก
อืมไปนั่งพกนะ
อ่ะ
เดี๋ยววายก่อนแม่นบ่
บ่ได้วายแล้ว
บ่ยุ่ง
วายยุ ถูกยุ่งเนาะ ยุ่งหลายมาดูนี่
เอ้ยมาแล้วเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว อ่ะอันนี้ใช้มากินแหละ
ได้ไหม
หืม
กินบ่เขา
นึกว่าข่าวลูก
ไก่ก็ได้ไก่
นึกไข่ นึกว่าไข่
อะ
เอาลง วันนี้หลังจากที่เฮาพากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันลงตะกร้าเนาะเฮ้ย
แม่น
ตะกร้าไปลกกาเพิ่มอีกเพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิได้ดำนานะ ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ท่านติดตามรับชมมาแต่จนจนจบเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆอ่ะมาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายดี
ี